ชวงโฮก้าวไปกับโลกยุคดิจิตอล ตลอดระยะเวลา 24 ปี ชวงโฮประเทศไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการทำงานของนักธุรกิจชวงโฮให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงในทุกยุคทุกสมัย แม้ในยุคดิจิทัลที่ทำให้นักธุรกิจชวงโฮสามารถทำธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เรายังคงยึดมั่นในหลักการ เพราะชีวิตคุณคืองานของเรา ชวงโฮก้าวไปกับการเปลี่ยนแปลงในทุกยุคทุกสมัย การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิกออนไลน์ สมัครได้ทุกที่ทุกเวลา จากวันนั้น บอกลาเครื่องแฟกซ์และเอกสารสมัครแบบเก่า ปัจจุบันสามารถสมัครสมาชิกหรือต่ออายุสมาชิกออนไลน์ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปสมัครที่ศูนย์จำหน่ายในเวลาทำการ ทำธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องตลอด 7 วัน 24 ชั่วโมง เพราะทำธุรกิจอาศัยความรวดเร็วฉับไว การสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สะดวกทุกที่ซื้อได้ทุกเวลา จากวันนั้น ต้องรอศูนย์จำหน่ายเปิดทำการเวลา 9 นาฬิกาถึงสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ ปัจจุบันสามารถสั่งซื้อสินค้าและรับสินค้าได้อย่างต่อเนื่องตลอด 7 วัน 24 ชั่วโมง หมดกังวล เรียนรู้อย่างต่อเนื่องออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็เรียนรู้ได้ จากวันนั้นกับการฉายสไลด์แบบเดิม ใช้ OPP Flip Chart และการสัมมนาเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ปัจจุบันสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา เพราะใครๆก็สำเร็จได้ e-Magazine สัมมนาออนไลน์ Facebook Live ยกระดับการให้บริการนักธุรกิจอย่างต่อเนื่อง Line @ชวงโฮไทยแลนด์คู่หูที่คอยดูแลนักธุรกิจตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมให้คำแนะนำบริการและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง บริการผ่าน Line @ชวงโฮไทยแลนด์ตลอด 24 ชั่วโมง ชวงโฮพัฒนาก้าวไปกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสนับสนุนและเสริมศักยภาพในการทำธุรกิจให้แก่นักธุรกิจชวงโฮอย่างต่อเนื่อง เราจะก้าวไปด้วยกัน เพราะชีวิตคุณคืองานของเรา